จ้ะ
ปลาบปลื้มแล้วก็เป็นเกียรติอย่างมากที่ได้ร้องกับพี่ๆทั้งสามท่านซึ่งเป็นดี
อืม
โวจ้ะโว
โว
โว
ดีโว
ดีโว
น้องแก้ม
ดีโวดีโวค่ะ
น้องแก้มกรุณาอย่าเพิ่งยัดเยียดให้พี่เพราะว่าพี่อั๋นยังไม่ได้ตัดสินใจเลือก
เออ เออ แก้มจ๋า
แก้มค่ะ
พี่ต้องเคลียร์ให้ชัดว่าพวกเราคือดีโวพวกหนูคือดีว่าโจ
ว่า ดีโว โอเค ได้ได้ได้ค่ะพี่
เออ
หนูรู้ไหมคะว่าการเป็นดีโวมันยากขนาดไหน ฉัน ต้องยืนกลางขาซึ่งปกติไม่ทำค่ะ
อ่า
ปกติยืนอย่างนี้
อ่าแต่เมื่อกี้พี่ก็ผสมผสานความเป็นดีว่าได้ลงตัวนะ
จริง
แต่จะบอกว่าแต่จะบอกว่าดีใจนะที่เฟียสกลับมาเสียงต่ำได้แล้ว ฉันนึกว่าเสียงจะล็อกอยู่บนนั้น หลังเวทีไม่ได้แค่คุยอย่างนี้นะจะบอกว่าหลังเวทีเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยแย่งชุดฝั่งดีว่าตลอดเวลาเลยนะ
ใครละ
จริง
คือพยายามจะใส่แล้ววันนี้เรามาทันด้วยเมื่อวานแย่งไม่ทัน
พี่เฟียนแย่งอยู่คนเดียวนะอ๋องไม่เกี่ยวนะอย่ามายัดเยียดนะ
ทำไมล่ะอ๋อง
ฮะ
วันนี้แม่มาเหรอ
เดี๋ยวก่อน ขอชี้แจงตรงนี้นะครับอย่ามายัดเยียดให้กันนะครับอ๋องนะครับถึงแม้ว่าจะไม่เคยยอมรับแต่ก็ไม่เคยปฏิเสธนะครับ เอาเป็นว่าหยุดยัดเยียดและโยนคำต่างๆให้กันเราเป็นแบบนี้จบปะ
เยอะ
โอเค
ฮะ
ภาพที่ฉันเห็นภาพที่ฉันเห็นออกจากห้องแต่งตัวเป็น
ดีดี
อ๋องเดินออกมาจากห้องแต่งตัวพร้อมกับถือชุดแก้มออกมาแล้วบอกว่าเฮ้ยหลวมว่ะพี่
พี่เฟียนน่าเกลียด เดี๋ยวแก้มมันก็รู้หมดป่ะ
อะไรคะ
ไม่เป็นไรคุณพี่น้องโอเคมากเพราะว่าน้องสวยและเลิศมากจริง ไม่น่าพูดเลยจริงๆ
แล้วโทษทีนะคะ พวกเรากัดกันทำไมคะ
นั่นไงพี่ประเด็นอยู่ตรงไหน <laughs> พี่ใหญ่เนี่ยเริ่มก่อนเลยจ้า
เราจะต้องปะทะเดอะสตาร์วันนี้นะคะ
เธอมายืนใกล้ๆพวกเราเดี๋ยวเธอก็เป็นไปทางนู้น
ถูกต้องครับถูกต้อง
โอ๊ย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  ปะทะกับพวกเธอวันนี้
ไม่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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ก่อนจะไฟกันเนี่ยดีขอบอกความรู้สึกดีก่อนได้ไหมคะ
ได้จ้ะลูก
มาลูกค่ะวันนี้เนี่ยดีก็รู้สึกแบบว่าตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆ เป็นเกียรติมากๆที่ได้ร้องเพลงร่วมกับพี่อั๋นค่ะ เพราะว่าพี่อั๋นเนี่ยเป็นนักร้องรุ่นแรกเลยในดวงใจ
ฉันกำลังฟังเพลินเพลินอยู่
ดีจำความได้ว่าตอนดีอายุประมาณสองสามขวบค่ะก็
แรง อุ้ยตาย
เพลงอะไรนะลูก
สุนทราภรณ์พี่อั๋นร้องแล้วดีก็ชอบมากด้วย
อุ้ยตาย
จริงๆ
คือ
นี่
ดีเดี๋ยวนะดีฟังพี่อั๋นตอนสองสามขวบเนี่ยตอนนี้ดีอายุเท่าไหร่คะ
ใช่สองสาม สิบหกค่ะ
ว้ายแรงเนอะอายุสิบหกเองอะ
พี่อ่านเขาเป็นลูกแกได้เลยแหละ
คือคือถ้าตอนฉันเป็นรุ่นฉันแรดหน่อยนึงเขาเป็นลูกฉันแล้วอะ
ไม่เอา
โอเคโอเคขอโทษแม่มาด้วย
เราเป็นอะไรเราเป็นอะไรดีโว
ดีโอ
ดีโบ
you know ดีโว you know ไม่แต่ประเด็นอยู่ตรงไหนรู้ไหม พอน้องดีพูดมาทำให้อ๋องฉุกคิดได้ว่าวันนี้เนี่ยถึงอ๋องจะร้องปะทะกับแก้มแต่อ๋องก็ดีใจที่อยู่บนเวทีเดียวกับพี่เพราะอ๋องติดตามพี่ตั้งแต่อ๋องเนี่ยอายุประมาณแบบแปดขวบตอนนั้นเนี่ยพี่ประกวดเออ Star Search รุ่นแรกของแกรมมี่เรียกว่าเป็นรุ่นดึกดำบรรพ์เลยอ่ะ
อุ้ยตาย
ตายแล้ว ใช่เราเป็นแฟนคลับพี่อั๋น
พี่อัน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 
หยุดเถอะหยุดเถอะ
ฮะ
ฉันจะบอกว่าอัลบั้มฉันตอนนี้อยู่ในหอจดหมายเหตุกรุงศรีแล้ว ตอนฉันเข้าห้องอัดเนี่ยเนื้อเพลงฉันเขียนมาในใบลานนะแก พอใจไหม
เออ นั่นแหละ
น่ารักแล้วก็หยอกกันเบา
จริงหยอกเอิญค่ะ
คือจะบอกว่าอย่าดูกันที่อายุงาน
จ้า
ให้ดูที่ปริมาณคอลลาเจนบนหน้าดีกว่าจ้า
เออ แต่ไม่ใช่แค่พี่อั๋นนะครับเพราะตอนที่พี่เฟียสออกอัลบั้มโทษนะจ๊ะนางเป็นร็อกเกอร์
และขอโทษอย่าว่าแต่เฟียสจากลิงคอร์เนอร์เพราะว่าอ๋องก็เคยเป็นร็อกเกอร์อยู่วงมะลิ และขอบอกว่าตอนสองคนนี้ออกอัลบั้มแมนโคตรโค
ก็ยอมรับทำไมหรอ ก็ตอนนั้นก็มาลีก็มาลีดีเออ
ตอนนี้
ไม่ต้อง
เฮ้ย
เป็นอะไรคะ
ลงตลาดหรอก
Jasmine นะคะ
<laughs>
ขอเสียงปรบมือให้พี่แก้มนะคะ
เพราะว่าจะบอกว่าหลังเวทีสิ่งที่อ๋องชอบเล่นกับแก้มเพราะต้องร้องคู่กันแก้มคะขอยืมผมนิดนึง เฮ้ยเธอเธอว่าทรงนี้เหมาะกับฉันนะ แล้วนางก็มีหนวดอยู่อยู่ไกลๆไปงานออฟฟิศอ๋องชอบเล่นบอลนะคะ
พี่เฟียส
วอลเลย์บอลค่ะ มองไกลๆดิฉันนึกว่าปลื้มจิตค่ะ นางกระโดดเส้นตบอยู่คนเดียว
พี่
เดี๋ยวก่อนไปไปมาๆเรากัดกันเองตลอดเวลาเลยนะ
นี่มันมากกว่าที่เราคิดกันไว้เลยนะ
ได้ละฉันลืมนึกว่ามางานบริษัท
เออไม่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทั้งวงทั้งวง
แต่นึกว่า outing บริษัท
คือซีวีหายไปไหนคะ
ค่ะ หนูยังอยู่ค่ะ แต่ว่าเห็นพวกพี่คุยกันก็เลยแบบเออสนุกสนานค่ะ
อ๋อเธอเป็นคนเบาๆ
เออ
soft ๆนี่น้องน่ารัก
ค่ะ
soft ๆ
ค่ะ
เออ
เบาๆจ้ะ
เป็นคนไม่ค่อยสู้คนค่ะที่ปะทะไปเมื่อกี้ก็ไม่ได้สู้เท่าไหร่ค่ะแต่ว่า <laughs> ก็แหมพี่เฟียสค่ะ พี่เฟียสก็ได้อยู่นะคะ ไม้เนี่ยค่ะ
ซีวีคะ
ค่ะ
หนูอาจจะไม่เข้าใจอะไรบางอย่างนะคะ หนูไม่สู้คน พวกพี่ไม่ใช่คนค่ะ
แล้วพวกพี่เป็นอะไรเหรอคะ
ปกติแล้วคนที่คุยกับพวกเรารู้เรื่องมีแค่สองคน คุณริว คุณริวจิตสัมผัส you know แล้วก็คุณเจน คุณเจนยานทิพย์ you know
แล้วที่ซิลวี่ถามพวกพี่ว่าพวกพี่ไม่ใช่คนแล้วพวกพี่เป็นอะไร พี่พูดตรงๆ
ค่ะ
พวกพี่ก็ไม่รู้จ้ะ
ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นนะวันนี้เดอะสตาร์ปะทะกับอำนาจมืด โอ้ยเดี๋ยวก่อน ไม่ได้หมายถึงพวกหนูนะลูก
ไม่
ฮัลโหลวันนี้หนูเตรียมช่างไฟมาจากบ้าน
ค่ะ ขอเพิ่มไฟนิดนึงนะคะ
หนูจะไม่พูดอะไรมากจริงๆ
เออเอาล่ะเอาล่ะเราต้องทำตัวให้เป็นตัวอย่างเดี๋ยวไม่อย่างนั้นนี่แค่โชว์แรกยังขนาดนี้โชว์หลังฉันว่าตกเลยนะจริงๆ
เพราะว่า
อ่ะติดตามให้ดีนะครับ เพราะว่าวันนี้ชื่อบอกอยู่แล้วฮะว่า
ใช่ค่ะ
ดีเจปะทะกับ The Star และนี่แค่โชว์แรกเท่านั้นครับ
ใช่ โชว์แรกเท่านั้นยังขนาดนี้ยังทะเลาะกันเองขนาดนี้นะคะ
ครับ
พูดเลยว่าโชว์ต่อไปเนี่ย สาวๆ จะต้องถูกใจมาก
พูดเลย
ค่ะๆ ต้องเตรียมกรี๊ดไว้เลยนะคะ พูดเลย
ใช่
เมื่อกี้ขอบคุณมากที่กรี๊ดให้ดังมาก แต่เดี๋ยวเตรียมดังกว่านี้ได้จริง ๆ เพราะจะเลิศมาก พร้อมหรือยัง พูดเลยว่าจะรู้สึกยังไงนะคะพี่หยอง
ฟินมาก
โอ้
ให้ดูจากสีหน้านะครับ ทุกคนจะเกิดภาวะนี้ตอนดูโชว์ต่อไป
เอาเป็นว่า
อ่ะถ้างั้นถ้าหากว่าพร้อมแล้วนะครับ เราขอเสียงดังๆต้อนรับ